เรียกไอ ร้อน มันแผ่ออกเขาเรียกว่าอกุศลน่ะมันเยอะ กุศลมันมีน้อย เข้าใกล้ใคร ใครก็ถอยห่าง ใครก็เบือนหน้าหนี แต่คนบางคนทำไม เป็นที่ ต้องตาต้องใจเหมือนเด็ก เด็กวัยเดียวกันแต่ทำไม เด็กบางคนทำไมพ่อแม่ รักแสนรัก แต่คนอื่นไม่ปรารถนาไม่ต้องการจะเข้าใกล้ ตรงกันข้ามกับเด็กข้างถนน ใครเห็นก็เอ็นดูสงสาร อยากเข้าใกล้ ถามว่าสิ่งเหล่านี้อะไรอยู่เบื้องหลังของ มนุษย์ของเราแต่ละคนแต่ละคน คำตอบในทางศาสนานี่ก็คือ ความดี ที่ดวงวิญญาณของบุคคลคนนั้นของเด็กคนนั้น ของ หนุ่มสาวคนนั้น ที่เขาสั่งสมมา ความดีมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาเรา สิ่งไม่ดีก็เหมือนกันมันก็ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา เราต้องรู้ว่าต้นทุนของเราเนี่ย ก็คือความดี ในอดีต ภพก่อนก่อนเนี่ย ว่าเรามีมากน้อยแค่ไหน เพื่อจะได้รู้ตัวเองกำลังตัวเอง จะจัดการ กับภพนี้และภพหน้าอย่างไร ก็เรียกว่ารู้กำลังตัวเองก่อนเมื่อคนเราจะลงทุนนะ ต้นทุนมันมีเท่าไหร่ จะลงทุนก็ต้องรอบคอบ เพราะต้นทุนมันน้อย ตรงกันข้ามกับคนบางคนต้นทุนเขามีมาก พร้อมทุกเรื่อง สติปัญญาก็พร้อมทรัพย์สินเงินทองก็พร้อมฐานะก็พร้อมการศึกษาก็พร้อม